สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์ของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด นะฮะจะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆบ้างก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ อัปเดตแรกนะฮะก็คือได้เพิ่มบอสความร่วมมือแบบ ห้า คนตัวใหม่ที่มีชื่อว่าอดีตองค์รัชทายาทหรือว่า Deposed Crown Prince นะครับและเมื่อกำจัดสำเร็จนะฮะก็มีโอกาสได้รับเสื้อสกิลเกาะแห่งราชานะที่มีสกิลพิเศษคือเมื่อ เอช พี ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็จะเรียกนกฟีนิกซ์ดำมาช่วยรักษา สองหมื่น หน่วยนะครับ cooldown ก็จะอยู่ สองร้อย วินาทีนะครับ ส่วนภาพบรรยากาศแล้วก็วิธีลงจะเป็นยังไงนั้นนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ดูอีกครั้งในภายหลังนะครับ อัปเดตที่สองนะฮะในส่วนของการปรับสกิลนะฮะในสัปดาห์นี้นะครับมีอาชีพที่ถูกปรับทั้งหมด หก อาชีพนะฮะเพื่อนๆสามารถกดข้ามไปดูอาชีพที่ต้องการได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ อาชีพที่หนึ่งนะฮะมูซาเวกนะฮะมีปรับทั้งหมด สี่ สกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะ Armament นะฮะสกิลนี้ก็เป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะก็ได้ปรับให้เมื่อติด buff แล้วก็โจมตีครั้งแรกนะฮะก็จะสร้างความเสียหายคงที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับแล้วก็เพิ่ม Max เอช พี เมื่อติด buff จาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น สามพันหกร้อย หน่วยเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีนะครับแล้วก็เก็บได้ทั้งหมด สาม stack นะครับ สกิลที่สองนะฮะ Extreme นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะในการเคลื่อนที่เมื่อใช้สกิลเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เพิ่มธาตุอาแล้วก็ Surge เพิ่มเข้ามานะครับ สกิลที่สามนะฮะ Chain Attack นะฮะสกิลนี้ก็ได้เอาธาตุอาแล้วก็ Surge ออกไปแล้วนะครับ สกิลที่สี่นะฮะ Reverse Retreat นะฮะสกิลนี้ก็ลดการใช้ mana ลงนะฮะจาก หกสิบ เป็น ห้าสิบ หน่วยเพื่อที่จะเคลื่อนที่เพิ่มเติมนะครับ อาชีพที่สองนะฮะเมวาสืบทอดมีปรับทั้งหมด สิบสี่ สกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะ The Lingering Scent of Flower นะฮะสกิลนี้ก็เป็นสกิล buff ติดตัวนะฮะก็ได้ลบเอฟเฟกต์เพิ่ม damage สกิล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกแล้วนะครับ ส่วนสกิลที่สองถึงสิบสี่นะฮะจะเป็นการปรับเพิ่ม damage สกิล พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ อาชีพที่สามนะฮะเมวาอเวกนะฮะมีปรับทั้งหมดหกสกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะ Full Moon Shame นะฮะสกิลนี้ก็ได้เพิ่มจำนวนการใช้งานเพิ่มขึ้นนะฮะจากหนึ่งเป็นสองครั้งนะฮะแล้วก็ลด cooldown สกิลลงด้วยนะครับจากหกเป็นห้าวินาทีนะครับ สกิลที่สองนะฮะ Persistent Spear Blade นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับให้การโจมตีครั้งสุดท้ายจะใช้บ่อยขึ้นระหว่างกดปุ่มต่อสู้อัตโนมัตินะฮะแล้วก็ลด cooldown ลงนะครับจากเจ็ดเหลือหกวินาทีนะครับ สกิลที่สามนะฮะ Cloud Step นะฮะสกิลนี้เป็นสกิลระบำนะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะแค่ปรับทิศทางการโจมตีไปยังเป้าหมายที่ถูกต้องนะครับ ส่วนสกิลที่สี่ถึงหกนะฮะก็จะเป็นการปรับเพิ่ม damage สกิล พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่สี่นะฮะ Hunter มีปรับทั้งหมดสามสกิลนะครับ สกิลที่หนึ่งนะฮะ Full Boom Shooting นะฮะสกิลนี้ก็ได้ปรับเพิ่มระยะการโจมตีนะฮะจากแปดเป็นสิบสามเมตรนะครับ ส่วนสกิลที่สองและสามนะฮะก็จะเป็นการปรับเพิ่ม damage สกิล พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่ห้านะฮะ Windwalker มีปรับทั้งหมดหนึ่งสกิลนะฮะก็คือสกิล Hornet Blade Wind นะฮะที่สืบทอดมานะครับก็ได้ปรับเพิ่ม damage สกิล พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เพิ่มขึ้นนะครับ อาชีพที่หกนะฮะคุโนอิจิมีปรับทั้งหมดสองสกิลนะฮะโดยทั้งสองสกิลนี้เป็นสกิลระบำนะฮะก็ได้ปรับลด damage สกิล พี วี อี แล้วก็ พี วี พี ลงนะครับ เราก็มาดูกิจกรรมใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันต่อเลยนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งนะฮะ The Deposed Crown Prince Joint Suppression Force นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆเข้าร่วมบอสความร่วมมือ ห้า คนตัวใดก็ได้นะฮะและเมื่อทำสำเร็จก็จะสามารถรับรางวัลได้นะครับ กิจกรรมที่สองนะฮะ Support from Campion นะฮะกิจกรรมนี้จะให้เพื่อนๆนำเหรียญที่ drop จาก monster ทั่วไปนะฮะนำมาแลกไอเทมนะครับ กิจกรรมที่สามนะฮะ Making Warm Winter Snack นะฮะกิจกรรมนี้จะมีภารกิจรายสัปดาห์มาให้ทำนะฮะโดยจะมีใช้พลังงานทำ quest รายวันภูตดำนะฮะแล้วก็กำจัด monster นะครับและเมื่อทำสำเร็จนะฮะก็จะสามารถแลกรางวัลได้นะครับ กิจกรรมที่สี่นะฮะ Winter Preparation Daily Mission นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจรายวันมาให้ทำนะฮะโดยจะมีเข้าเกมหนึ่งครั้งนะฮะออนไลน์ในเกมรวบรวมแล้วก็ใช้พลังงานนะครับ ก็จบลงแล้วนะฮะสำหรับคลิปอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้ามีการผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยเพื่อนมาณที่นี้ด้วยนะฮะเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของแพทวันนี้เพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ